สวัสดีครับผม บ้านเฮาให้โชคสวัสดีที่สุผู้สุคน มาตามแนวทางลาวพัฒนาของยายนงได้อพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนายายนง วันพุธที่สิบแปดกุมภาพันธ์หกเก้าได้อพี่น้องเด้อ ก่อนที่เบิ่งของยายนงมาเบิ่งผล เมื่อวันจันทร์กันก่อนพี่น้อง เลขบนมันก็ออกเจ็ดศูนย์สองเลขล่างก็คือสามเจ็ดพี่น้อง วันศุกร์โอ้ย วันจันทร์เนาะพี่น้องขอโทษขออภัยคันบอกผิดอันใดก็ได้ วันจันทร์ที่สิบหกเพราะว่ามันตรงกับรัฐบาลไทยเนาะพี่น้องเนาะ ของยายนงเลขวินนี่มีอยู่แต่ว่าจับคู่บ่เข้า จับคู่บ่ถูก เลขวิ่งหกกับเก้าก็บ่มีมาเห็นบ่ หกกับเก้าไม่มีไม่มา อืมศูนย์สองนี่มีอยู่นี่ ศูนย์สองนี่มีอยู่แต่เพิ่นบ่ได้จับเนาะพี่น้องเนาะ ศูนย์สองมีอยู่ อ่ะบ่เข้าไหมพี่น้อง ให้มาตัวใด วันพุธ สิบแปด เลขแปดได้พี่น้องเลย ยายนง วิ่ง วิ่งบนล่าง ศูนย์ได้พี่น้องได้ศูนย์ ศูนย์กับสี่ เพิ่นเน้นสี่ ศูนย์กับสี่เน้นสี่พี่น้อง พี่น้องระวังศูนย์เด้อตัวรองนี่ ถ้าหางวดติดก็มาแล้วเด้อ หางวดติดติดก็มาแล้วบ่บาอะไรเด้ ศูนย์นี่ คันใดมานี่คือมาติดต่อกันแล้วเด้ จับคู่โอ้ยเลขวินก่อนพี่น้องขอโทษหลายๆ เลขวินก่อน เพิ่นมีเลขวินมาให้พี่น้องจับอยู่ หนึ่งสองห้าหนึ่ง สอง ห้า หกเก้าเอาบัดขีดเพิ่นบ่ได้ขีดก็ได้ หกเก้านี่เลขวินนะพี่น้องเด้อ คือเก่าบ่มักเพิ่นจับคู่เฮาก็จับเอา ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า งวดมื้อนี้เพิ่นให้เจ็ดคู่ งวดนี้ใส่สุดเต็มได้ตัวนี้ มีฮอดกันเบิ้ล สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่หก เก้าสี่ เก้าห้า สองสี่ โอ้ ใส่ชุดเต็มเลยบ่เก้าคู่ ยังมีกันเบิ้ล สี่สี่ และศูนย์ศูนย์ สี่สี่ศูนย์ศูนย์กันเบิ้ล มาเบิ่งต้องเบิ่งตัวเน้นเพิ่นเน้นให้สองคู่หลายคู่ก็จริงเพิ่นเน้นให้สองคู่เด้อพี่น้องเด้อ ตัวเน้นมีศูนย์สี่ แล้วก็สี่ห้า วันพุธที่สิบแปดกุมภาหกเก้าลาวยายนง วิ่งบนล่างศูนย์กับสี่เพิ่นเน้นสี่อันนี้เลขวิ่นนี่หนึ่งสองห้าหกเก้า เพิ่นจับคู่ให้ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ห้า สี่หนึ่งสี่ห้า สี่หกเก้าสี่เก้าห้าสองสี่ แล้วก็กันคือสี่สี่ศูนย์ศูนย์ เพิ่นก็มาเน้นให้ที่ศูนย์สี่ แล้วก็สี่ห้าเด้อพี่น้องเด้อ เลขเก้าคู่ เก้าคู่บนล่างไปกลับสี่สี่ศูนย์ศูนย์บ่ได้กลับเนาะพี่น้องได้กลับด้านเก้าคู่นะ เพิ่นก็เน้นให้สองคู่สองหางเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องพิจารณาเบิ่งคันมัก ตัวใดก็ได้เลขเก้าคู่เก้าหางคันบ่มักเข้ากับผ่านเนาะพี่น้อง ตัวเลขเป็นแค่แนวทางเด้อขอบคุณขอบคุณยายนงหลายๆ ที่ให้แนวทางเนาะพี่น้องเนาะ นี่เห็นว่าของเพิ่นมีสัญลักษณ์มีโลโก้ความเด้ลาวยายนงเห็นบ่ เอาตามนั้นน่ะ มันๆเฮงๆปังๆกันเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาให้โชคสวัสดีครับผม